คนสวนไปไส คือว่าเห็นว่าเปิดประตู คือมาสวยแท้มื้อนี้น่ะ
เจ้ายังบ่เห็นมาปานนี้หัวหน้า
คันเรามาเราบอกเราไปหาที่ห้องการเด้อ
โดย
ฮัลโหล น้องหวะ แม่บ่สบายหวะ อยู่ห้องผ่าตัดหวะ ห้าหมื่นพู้นหวะค่าผ่าตัดน่ะ อืม มื้อ อ่า เบิ่งมื้อแลงอ้ายสิค้นคว้าเบิ่งเด้อ มื้อแลงอ้ายสิค้นคว้าเบิ่ง เพราะว่าฮอดห้าหมื่น อ๋อ อืม ค่าห้องอ้ายก็บ่ทันได้จ่ายก็ว่านี่นะ อืม
เอ้าจะมาแล้ววันนี้น่ะ หัวหน้าถามหาอยู่ได้ ฮู้ว่าช่วงนี้ช่วงโควิดให้หาเวียกงานทำยาก หัวหน้าบอกไปหาอยู่ห้องการ ตกงานแท้
ได้เข้ามา
มีหยังเจ้านาย
เจ้าคือมาสวยแท้ฮะ เพชรยังมา
โอ้ พอดีน้องมีเวียกหน่อยนึงมื้อนี้น่ะ มีเวียกจำเป็นอยู่บ้าน ขอโทษหัวหน้า เออ น้องมีเวียกอยู่บ้านหน่อยนึง มีเวียกจำเป็น ต่อไปน้องจะบ่ให้มันเกิดเหตุการณ์แนวนี้อีก น้องขอโทษนำหัวหน้าหลายๆเด้อ
ข้อยสิให้เจ้าหยุดเวียกอาทิตย์หนึ่ง
โดย เจ้า
เอานี่ข้าวเลยไปกิน
ขอบใจเจ้านาย
แล้วเมื่อพร้อม
เจ้าขอบใจหลายๆเด้อ เอา
ไปไปไป